สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการดีๆมีสาระมีความรู้ และสำหรับคลิปนี้จะไม่ยาวมากนะครับเป็นคลิปสั้นๆเป็นการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับพายุโซนร้อนระดับสามฮีโกสเข้าไทยวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม คมนี้รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมกันก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารดีๆและมีประโยชน์และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับข้อมูลข่าวสารนี้ผมได้นำมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นการประกาศแจ้งเตือนพายุระดับสามโซนร้อนฮีโกสบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับฉบับที่หกลงวันที่สิบเก้าสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามรายละเอียดในการแจ้งเตือนทั้งหมดก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันนี้ สิบเก้า สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับสี่โซนร้อนกำลังแรงฮีโกส ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนตอนใต้แล้วโดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับสามโซนร้อนบริเวณ เมืองเจียงเหมินมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนหรือที่ละติจูด ยี่สิบสองจุดห้า องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า องศาตะวันออกนะครับกำลังเคลื่อนตัวทิศทางตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีความเร็วลมสูงสุดใกล้บริเวณศูนย์กลางประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับสองหรือ Depression และสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศจีนตอนใต้โดยพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยและสำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยนั่นเองนะครับจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้หรือโทรสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ทางภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ท่านควรจะติดตามหรือหมั่นตรวจสอบข้อมูลข่าวสารพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ และนี่ก็เป็นการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับที่ หก ลงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีทุกท่านนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง กดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจเพื่อท่านจะได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ